หนึ่งชยางกูลสโมสรว่ายน้ำบางบัวทองลู่ที่สองปฐมพร
ชยางกูล
ลู่ที่สามภาคีสโมสรว่ายน้ำบางบัวทองลู่ที่สี่นิธิมหิดลศาลายาลู่ที่ห้าศาลายา
ชยางกูลลู่ที่หนึ่ง
เพลงหยุดครับ
ทิกเกอร์ที่สิบสี่จุดเจ็ด สิบสี่จุดเจ็ดที่เจ็ด สิบสี่จุดเจ็ดแปด เยี่ยม เหนื่อยไหมผี เก่งมาก เก่งมาก เก่งเก่ง ดีดี
ขึ้นข้อมือก็ชนลู่แล้วผมไปแล้ว
โอเค